สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comment Asean เมื่อเขมรสงสัยว่าทำไมต่างชาติบอกว่าเมืองพัทยาของไทยเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมของต่างชาติมากกว่านครวัดของกัมพูชา โดยเรื่องนี้นะคะก็จะมีชาวต่างชาติได้ให้เหตุผลไว้ว่า พวกเขาชอบเมืองพัทยาของไทยมาก และจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือเมืองไทยเท่านั้น เพราะที่พัทยาของเมืองไทยนั้นน่าเที่ยว และทำให้พวกเขาตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาเที่ยวที่พัทยาของไทย โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้บอกว่าที่ไทยมีที่ให้เที่ยว มีสถานบันเทิง มีทะเล ให้พวกฉันได้ชมความงดงามของธรรมชาติที่อยู่ใต้น้ำ และมีแดดให้พวกฉันได้นอนอาบแดดอีกด้วย เพราะที่เมืองไทยแดดกำลังดีสำหรับพวกฉันเลย โดยเรื่องนี้ก็มีชาวกัมพูชาได้มาให้เหตุผลด้วยนะคะ บอกว่าทำไมพวกคุณถึงไม่อยากไปที่กัมพูชาล่ะ คุณไปที่ไทยได้ คุณก็ต้องมาเที่ยวที่กัมพูชาได้สิ แต่นี่พวกคุณเลือกที่จะไปแต่ไทยอย่างเดียวเลย ที่กัมพูชาก็มีที่ให้พวกคุณตื่นตาตื่นใจได้เช่นกันนะ โดยเฉพาะที่นครวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฉันอยากแนะนำให้พวกคุณหันมาเที่ยวที่นครวัดของกัมพูชาเลย โดยชาวต่างชาติท่านนี้นะคะ ก็ได้มาตอบกลับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะคะ โดยบอกว่านี่พวกคุณจะให้พวกฉันไปสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณบอกว่านครวัดงั้นหรอ ฉันว่าพวกคุณควรปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัย และมีแหล่งท่องเที่ยวให้เยอะก่อนไหม ก่อนที่พวกคุณจะเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าที่กัมพูชานั้นมีที่ตื่นตาตื่นใจอย่างนครวัด ฉันดูแล้วมันไม่น่าตื่นเต้นเร้าใจเหมือนไทยเลย และก็ได้มีชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มาคอมเมนต์ต่ออีกว่า อาจจะจริงอย่างที่คุณพูดนะ ว่าที่กัมพูชานั้นมีที่เที่ยวอย่างนครวัด แต่ฉันเคยไปมาแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แค่ไปถ่ายรูปกับภาพบนกำแพงสมัยก่อน แต่ดูแล้วมันไม่มีความบันเทิงอะไรเลย พวกคุณอย่าลืมสิ ว่าพวกเราเป็นฝรั่งก็ต้องชอบความบันเทิง สนุกสนานเฮฮา ที่ฉันพูดไม่ได้หมายความว่าประเทศพวกคุณไม่เจริญนะ แต่แค่ต้องพัฒนาให้ทันสมัย และมีที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจบ้าง ไม่ใช่ให้ไปที่นครวัดอย่างเดียวเลย และก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์สุดเดือดอีกนะคะว่า ที่พวกคุณพูดมาทั้งหมดมันก็จริงนะ แต่ฉันว่ามันแรงไปหรือเปล่า ว่าที่นครวัดไม่น่าเที่ยว และยังมาคอมเมนต์อีกว่าเหมือนประเทศของพวกเราไม่พัฒนาอะไรเลย ที่เที่ยวอาจจะน้อยก็จริง แต่นครวัดก็เป็นที่เที่ยวแห่งเดียวที่พวกเราชาวกัมพูชาเคารพและศรัทธามากที่สุด พวกคุณอาจไม่เข้าใจหรอก เพราะพวกคุณคิดแค่ความสนุกความบันเทิงเท่านั้น พวกคุณยังเข้าไม่ถึงความมีวัฒนธรรมเลยด้วยซ้ำ เรื่องนี้นะคะ ชาวเน็ตไทยเราจะอยู่เฉยได้หรอ โดยคนไทยท่านนี้นะคะ ได้มาคอมเมนต์ด้วยบอกว่า นี่แหละมนุษย์ยุคหินของจริง ไม่รู้เรื่องโลกภายนอกเลย ว่าเขาไปถึงไหนละ บางคนก็บอกว่า ใช่ เพิ่งออกมาจากกำแพง ของจะขายก็มีแค่กำแพง มันพยายามจะกล่อมคนอื่นให้มาเที่ยวบ้านมันน่ะสิ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คนต่างชาติทั่วโลกเขารักประเทศไทย อยากมาเที่ยวเมืองไทย คนไทยใจดี เป็นมิตรกับทุกคน แต่เขมรขี้อิจฉา และไม่ค่อยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว เขาก็เลยไม่อยากไปเที่ยวเขมรน่ะสิ บางคนก็คอมเมนต์ไว้สั้นๆ นะคะ บอกว่ามันจะบังคับเขาให้ได้เลย เขมรเอ้ย บางคนก็บอกว่าถนนข้าวสารยังมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่านครวัดเลย ไม่ต้องถึงพัทยาหรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่า จากความเห็นของนักท่องเที่ยว บ่งชี้ให้เห็นถึงรายได้ที่ได้จากนครวัดกับพัทยาว่าต่างกันมากมายแค่ไหน สวยแต่ไม่มีอะไรทำมากกว่านั้น เขมรรู้หรือเปล่าว่าในประโยคนี้แฝงให้เห็นการขาดรายได้มูลค่ามหาศาลแค่ไหน บางคนก็บอกว่าเหมือนเอานครวัดใส่พานให้นักท่องเที่ยว แต่เขาไม่เอา อายแทนเลย บางคนก็บอกว่าเขมรต้องสร้างคาสิโนที่มีสวนสนุกไว้ข้างๆ ปราสาท นักท่องเที่ยวจะได้มีที่เที่ยวและสะดวกในการเดินทาง เข้าใจไหม บางคนก็บอกว่าใครจะไปเที่ยวซ้ำในนครวัดหลายครั้งได้ล่ะ แต่พัทยาเขาอยากจะมาเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำอีก บางคอมเมนต์ก็ได้บอกว่า กลางวันมีนครวัด กลางคืนมีถนนคนเดิน ถนนสายวัฒนธรรม มีโรงละคร มีโชว์ดีๆ มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ ก็น่าจะพอได้อยู่นะ บางคนก็บอกว่า เอ็นดูเขมรนะ ไทยเราก็นั่งจิบกาแฟสบายใจ ให้ฝรั่งเขาไปฉะแทนแล้วกัน บางคนก็บอกว่าเขมรตีค่านครวัดสูงเกินไปนะ บางคนก็บอกว่าทั้งประเทศมีสมบัติอยู่ชิ้นเดียว คือนครวัด น่าสงสาร บางคนก็บอกว่าสนับสนุนเขมรนะ ให้เถียงกับนักท่องเที่ยวแบบนี้ตลอดไปนะครับ บางคนก็ได้บอกว่า แค่คนไปวัดอรุณใน 1 เดือน ก็มากกว่าคนไปนครวัดทั้งปีแล้ว เขมรเอ้ย นครวัดแพงก็แพง เดินก็ลำบาก ต้องระวังพวกขอทานชิงทรัพย์ ระวังพวกเด็กมาชิงเอาโทรศัพท์ ฝุ่นก็เยอะ ร้อนก็ร้อน หาน้ำกินยังยากเลย บางคนก็บอกว่า เขมรมโนคิดว่ามีนครวัดแล้วตัวเองจะเป็นศูนย์กลางของโลกละสิ บางคอมเมนต์ก็ได้บอกไว้ว่า วัฒนธรรมตะวันออกเฉียงใต้ในไทยก็มี ไม่ใช่มีแต่ที่เขมร ออกจากหลังกำแพงมั่งนะ พวกคนป่า บางคนก็บอกว่า วัดไทยเป็นวัดมีชีวิต ใช้ประกอบศาสนพิธี ส่วนนครวัด คนเขมรยังไม่รู้เลยว่าใช้ทำอะไร บางคนก็บอกว่า วัดไทยไม่ใช่มรดกโลกด้วยซ้ำ ยังมีคนมาเยี่ยมชมมากกว่าวัดกำแพงหลายเท่าเช่นวัดอรุณ บางคนก็เม้นไว้ว่า ฝรั่งเขาฉลาดพอ ไม่จำเป็นต้องไปหรอกกัมพูชา มาถึงไทยไม่ว่าที่ไหน แสดงว่าเขามาครบในเอเชีย ทุกอย่างในไทยมีหมดแล้ว เขมรเอ๋ย อย่าเสียใจ เขาไม่อยากแขนหัก บางคนก็บอกว่า ฝรั่งเขาคงไม่ไปหรอกนครวัด แค่นครวัดที่เดียว ที่เมืองไทยมีเยอะแยะ หลากหลายที่ท่องเที่ยว เมืองไทยตอบโจทย์ได้ทุกเรื่อง บางคนก็ได้มาให้ความเห็นไว้ว่า เจ้าบ้านที่ดีเขาไม่เถียงเอาชนะกับนักท่องเที่ยวแบบที่เขมรทำแบบนี้หรอก มันยิ่งเป็นการไล่นักท่องเที่ยวไม่ให้มาเที่ยวประเทศตัวเอง อย่างรู้เท่าไม่ถึงการณ์นะเขมร บางคนก็บอกว่า ทำนครวัดให้เหมือนพัทยา เขมร 2 in 1 บางคนก็บอกว่า พัทยาเหมาะแก่การพักผ่อน นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบ บางคนก็บอกว่า เขมรมีแค่อังกอร์วัด เลยภาคภูมิใจเวอร์วัง เลยไม่ยอมรับความจริงในความเห็นของนักท่องเที่ยว บางคอมเมนต์ก็บอกว่า นักท่องเที่ยวเขาอยากจะมาพักผ่อน นครวัดมีคุณค่าก็จริง แต่สิ่งที่ห่อหุ้มนครวัดไว้ มันสกปรก อันตราย และไม่สะดวกสบาย ถ้าคุณมีงบสักก้อน คุณจะซื้อความสุขหรือความกังวลล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ EP นี้ แต่ก่อนอื่นแอดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนเลยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่แอดเล่ามานี้ มันอาจจะทำให้บางท่านคิดว่าแอดพูดเนื้อหาไม่ได้มีสาระ หรือเบี่ยงเบนไปในทิศทางอื่น แอดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอด แอดก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ